สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ต่างประเทศ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดเนาะ มื้อนี้ตีก็อยู่เฮือน วันหยุดก็คือจั่งว่าบ่ได้หยุดนะ แฮงเฮ็ดเวียกหลายก่อนเก่า เฮ็ดงานหลายก่อนเก่า อยู่เฮือนก็บ่ได้อยู่ล้าๆดอก จับหั้นจับนี่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ก็ค่ำก็มืดคือเก่านั่นล่ะจ้ะ เวียกมาก็เมื่อย เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็จนฮอดเดี๋ยวนี้เนาะ ก็ว่าคือว่าอยากกินส้มกินแส่วไปจั่งซี้ ก็เลยว่าไปหาเอาหมากกะท้อนมากินนะจ๊ะ เนี่ยหมากกะท้อน ได้หมากกะท้อนมาสี่ห้าหน่วยนี่แหละจ้ะ แต่ว่าปอกแค่สองหน่วย คันปอกหลายก็สิกินบ่เบิด กินบ่หมดมันก็เอาไว้บ่ได้คือกันเด้ คือเก่าเลยจ้ะ กินบ่หมด คือเนี่ย เดี๋ยวเลยปอกแต่สองหน่วยนี่ก็พอ แขกกัน แขกบ่ได้รับเชิญก็หลายๆ แล้วก็มีน้ำจิ้ม มีน้ำพริกปลาร้าจ้ะ ทำเองค่ะ อันนี้จะเป็นหมากกะท้อนที่เราผ่าแล้วนะคะเนี่ย ทำปอกอะไรเสร็จเรียบ อะไรมากนะคะ วันเนี้ยแค่จะมากินหมากกะท้อนราดพริก ราดน้ำพริกค่ะ หมากกะท้อนราดน้ำจิ้ม ราดน้ำพริกนะคะ นะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าอันตอนนั้นน้ำตาลมันยังไม่แตกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ราดไปเลยนะคะเนี่ย ค่ะ หมากกะท้อนราดน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลาร้า หมากกะท้อนราดน้ำพริกปลาร้า รสชาติจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวตีจะพามากินค่ะ กะท้อนราดน้ำพริกปลาร้านะคะ นะคะ มันจะเป็นโฉมหน้าหมากกะท้อนราดน้ำพริกปลาร้านะคะ ดูสิคะ เป็นตาแซ่บไหมคะ นี่ค่ะ หมากกะท้อนราดน้ำพริกปลาร้านะคะ ว่าจะเป็นยังไง อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หมากกะท้อน ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หมากกะท้อน หมากกะท้อนราดน้ำพริกปลาร้า สุดยอดเลยนะคะ ถ้าอยากกินมาด้วยค่ะ นี่ค่ะ อื้อหือ จริงๆ ถ้าเราตำมันจะเข้ากันกว่านี้นะคะ ตักน้ำพริกราดเลย ค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ กินใส่ก็มีแฮงแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ถ้าตำใส่ปูดองยิ่งเข้ากันนะคะเนี่ย นี่ไม่มีปูดองนะคะ สุดยอดความส้มความเปรี้ยวเลยค่ะ ภาพมันอาจจะสะท้อนแสงนะคะ แต่นี่เป็นตอนกลางวัน ส่วนมากตีจะถ่ายตอนกลางคืนใช่ไหมคะ วันนี้ถ่ายตอนกลางวันเพราะว่าวันนี้หยุดงานค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปตอนกลางวัน ตอนที่ถ่ายตอนกลางคืนก็คือว่าตีทำงานมาแล้วก็กว่าจะเลิกงานก็เป็นตอนเย็น กว่าจะกลับถึงบ้านก็ค่ำก็มืดแล้วค่ะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปตอน สุดยอดความส้ม ความส้มหรือว่าความเปรี้ยว กินทีไร ตาส้มตาหวานเพิ่นว่า ใช่ไหมคะ กินเข้าไปมันจะตาส้มตาหวานนะคะ <laughs> เผ็ด ไม่อยากพรรณนาเลยค่ะ นี่แหละเพิ่นว่า กินน้อยเป็นยาระบายอะ ถ้ากินหลายแล้วไปให้ทันนะคะ <laughs> มันกินน้อยแล้วเป็นยาระบาย กินหลายแล้วไปให้ทันนะคะ กินหลายไม่ได้ค่ะ คำใหญ่ไม่ได้ มันส้มค่ะ มันส้มหรือว่ามันเปรี้ยว ถ้าเราตำเอาจะใส่น้ำตาลเยอะๆ ดีค่ะ ถ้าตำเอา ตีไม่ได้ตำ ตีราดน้ำจิ้มเอา ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> เลียลิ้นเนี่ยหน่อยนิดนึงค่ะ อื้อหือ ไม่อยากพรรณนา นี่ค่ะ อาจจะสะท้อนแสงนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นกลางวัน ข้างหลังมันจะเป็นฟ้าแจ้งๆ มันสะท้อนแสงอะค่ะ ก็ไม่ต้องแนมหน้าตีก็แล้วกันนะคะ ดูที่หมากกระท้อนก็แล้วกัน ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ อย่าลืมกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาด เพื่อจะได้ติดตามกับคลิปใหม่ๆ ของตีค่ะ เมื่อตีทำคลิปออกมา จะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนได้มาชมคลิปด้วยกัน แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ตีในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ กราบขอบพระคุณกับน้ำใจทุกท่าน พี่ๆ น้องๆ ทุกคนละค่ะ สวัสดีค่ะ